สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ง่ายๆสไตล์ลุงประทีปนะครับเราก็จะ มีเครื่องมือ ให้ท่านผู้ชมได้รู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันตัวนี้เป็นเครื่องมือในการวัด ความเป็นกรดเป็นด่าง pH ของน้ำนะครับส่วนอันนี้ก็วัดคุณน้ำมีการปนเปื้อนอย่างไร ในน้ำเรามีค่าบริสุทธิ์ขนาดไหนนะครับดูตัวนี้นะเปรียบเทียบกันวิธีการใช้งานก็ไม่ยากอะไรนะครับ1ถอดมาถ้าหากว่าเครื่องใหม่เรา calibrate นะอันนี้ว่า calibrate เครื่องมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการก็คือเนี่ยนะครับเรายังปิดเครื่องไว้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเราก็เปิดเครื่องกด on นะครับตัวเลขจะวิ่ง นะครับ วิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็ประมาณ30วิ เราจะมาจุ่มในน้ำที่เราต้องการทดสอบอันนี้มาจากบ่อบาดาลใหม่นะครับชี้ก่อนนะครับอันนี้บาดาลใหม่ที่กำลังเป่าอยู่ยังไม่เคยดูดขึ้นมาใช้งานเลยนี่กำลังเป่าล้างอยู่ส่วนอันนี้บาดาลเก่าที่ใช้มาแล้ว25ปี อันนี้น้ำกรองที่ผ่านการกรองมาแล้วนะครับกรองจากเครื่องกรองทั่วไปนะครับกรอง แล้วก็พักไว้3วันส่วนอันนี้กรองมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็น้ำดื่มที่มีขายทั่วไปตามร้านค้าอันนี้ก็น้ำดื่มที่มีขายทั่วไปตามร้านค้าเช่นกันนะครับ3อย่าง3ยี่ห้อแต่เราจะไม่เอายี่ห้อเข้ามานะฮะเราเทใส่แก้วมา วิธีการวัดง่ายๆดูนะครับตัวแรกจุ่ม ตัวเลขกำลังวิ่งอยู่นะครับ เวลานี้ นะครับ จุด นะฮะอ้าว ดูนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขหยุดนิ่งแล้วนะครับ ค่าน้ำ 7.49 นะครับสำหรับตัวนี้อ้าวต่อไป นี่น้ำใหม่นะยังไม่เคยสูบใช้เลยนะครับต่อไปมาวัด อันนี้ใช้มาแล้ว25ปีบ่อนี้ ตัวเลข อยู่นะครับ อันนี้เป็นน้ำที่มาจากบ่อบาดาลใช้มา25ปีแล้วเราสูบขึ้นแท้งนะครับเราก็เปิดก๊อกมาเลยเราวัดค่าได้5เศษๆนะฮะ เห็นไหมครับว่าต่อมาเป็นน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองเราก็สะบัดเบาๆนะครับ ผ่านการกรองมาแล้วเรียบร้อยแต่ทิ้งไว้3วันนะครับเรามาดูค่าน้ำ สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะเราจะอ่านค่าได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อเราจุ่มไว้นะครับแล้วเราก็ดูว่าเท่าไหร่ค่าน้ำอันนี้ 6.05 แต่ถ้าเราดึงขึ้นมาเห็นไหมตัวเลขมันจะนิ่งมันจะวิ่ง นะครับ มันจะมีการผิดเพี้ยนนิดหน่อยต่อไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำบาดาลจากบ่อ 25 ปีที่เราใช้มาแต่ผ่านการกรองเสร็จแล้วเราก็เอามาเลยนะครับ เราดูกัน ค่าของน้ำ 5.69 นะครับ 5.69 เห็นไหมครับตัวเลข อันนี้สำหรับจากบาดาลนะฮะน้ำกรองต่อไป เป็นน้ำดื่มที่เราซื้อมาจากทั่วไปที่มีขายน้ำแก้ว นะครับดูค่าของน้ำเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ 7.04 นะครับ ความเป็นกรดเป็นด่าง นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าการอ่านค่าที่ชัดเจนถูกต้องคุณต้องอ่านขณะที่มันแช่น้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ บังเอิญ เพิดก่อนครับ นะครับเมื่อกี้เราหย่อนไปแล้วมันมีตัวเลขหายไปเลยเป็นศูนย์ไปเลยไม่มีตัวเลขเลยหน้าจอมันดับไปไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นการดับแบบออโต้นะครับดูต่อไปนะครับอันนี้น้ำดื่มที่มีขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ต เราซื้อมาแต่ไม่ขอบอกยี่ห้อนะครับค่าของน้ำ 7.40 pH นะครับ นะฮะต่อไปอีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็จุ่ม นะครับอย่าให้เกินนี้ฮะอย่าให้เกินตรงนี้นะอยู่ตรงวัดประมาณนี้ ค่าของน้ำ 7.67 นะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้รู้แล้วว่าน้ำเรา ค่าของน้ำมีความเป็นกรดเป็นด่าง ขนาดไหนเหมาะสมในการบริโภคหรือไม่ เหมาะที่จะไปใช้กับการเกษตรชนิดใดบ้างเพราะว่าถ้าหากว่ามีน้ำเราเป็นด่างแต่พื้นดินเราเป็นกรดมันก็จะ balance สัดส่วนกันแต่หากว่าน้ำเราเป็นด่างดินเป็นด่างเอาไปรดต้นไม้ต้นไม้มันก็ไม่ค่อยงาม ถ้าน้ำเราเป็นกรด ค่า pH เป็นกรดต้นไม้ก็เป็นดินก็เป็นกรดน้ำก็เป็นกรดกรดบวกกรดก็ยิ่งสูงไปใหญ่นะครับอันนี้ก็คือวิธีการทดสอบค่าน้ำแบบง่ายๆ สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่า น้ำเรามีคุณภาพความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนแต่ส่วนความ การปนเปื้อนของค่าน้ำความบริสุทธิ์ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวนี้กันในคลิปต่อไปนะครับว่าค่าความบริสุทธิ์ของน้ำในแต่ละแก้วที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีการปนเปื้อนอะไรมาบ้างมีความบริสุทธิ์ขนาดไหนเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ทดสอบกันนะครับขอให้ติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับผม